สวัสดีเหล่าปี๊บทั้งหลายนะครับกลับเข้ามาสู่ช่อง LimpCK กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม before we leave กันอีก1 part แล้วนะครับ part นี้เป็น part ที่ 4 แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ย เราได้ทำในเรื่องของการเดินเรือนะครับ สรุปแล้ว <laughs> มันให้ไปสร้างตรงนู้นจริงๆด้วยนะครับ โอ้โหนะ เพราะว่า port ตรงนี้เรามีแล้วเนาะแล้วก็ port สร้างเรือเราก็ไม่ต้องสร้างที่นี่นะครับ เขาให้ไปสร้างที่เกาะแรกนั่นเองนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย ต่อไปเขาบอกว่าให้ research เกี่ยวกับโรงเรียนนะ เดี๋ยวผมลองไปดูซิว่าที่เกาะหนึ่งเราสามารถที่จะ research โรงเรียนได้หรือเปล่า ฮะฮะ research นี่ครับ โรงเรียนนี่ครับ school research มาเลยนะครับ เขาบอกว่า ในเกาะนั้นเนี่ยเรามีคนอยู่น้อยมากครับ ประชากรน้อยเกินไปนะ เราจะต้องทำการ สร้างโรงเรียนขึ้นมานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำการสร้างโรงเรียนนะครับ บริเวณตรงนี้ละกัน เอ๊ะ หรือว่าตรงนี้ดีครับ ตรงนี้ก็ได้นะ โรงเรียนอย่างนั้นเหรอ อุ้ย มันเป็น2ช่องเหรอทุกคน ถ้างั้น ผมจะลบอันนี้ทิ้งไหมครับ ลบทิ้งไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างโรงเรียนกัน เพื่อนช่วยไปลบให้หน่อยครับ ลบให้หน่อย ลบให้หน่อย หรือว่าสร้างโรงเรียนตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย เดินออกนอกเมืองมานิดนึงครับ สร้างตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ จริงๆสร้างตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย โรงเรียน เราสร้างทางเข้าไปครับ แล้วก็สร้างบ้านตรงนี้ไหม ถ้าเขาไม่ยอมมาลบให้เราอ่ะตรงนี้อ่ะ โอเคถ้างั้น เดี๋ยวเราจะสร้าง ทางเดินเข้าไปแล้วกันนะครับ นี่แบบนี้นะ เราก็สร้างโรงเรียนตรงนี้ซะเลย เอาแบบนี้ละกัน อ่ะมาช่วยกันสร้างโรงเรียนหน่อยเพื่อนๆ ปลูกสร้างโหแล้วเพิ่งมาลบตอนนี้เพื่อนเอ้ย ผมเร่งเวลาหน่อยแล้วกันนะครับ เวลามันเงินเป็นทอง รีบสร้างหน่อยเพื่อน เรียบร้อย โอเคฮะ ยินดีด้วยนะครับ ในเกาะใหม่ของคุณนะครับ มีโรงเรียนแล้ว โอเค เราไม่ต้องดู tutorial แล้วกันนะครับ ช่างมัน โอเคครับ เขาบอกว่าให้เราสร้างเกี่ยวกับพวก research นะครับ ที่เกาะแห่งนี้นะ การ research อย่างนั้นเหรอ จะสร้างที่ไหนดีนะ ผมว่าสร้างไว้ตรงนี้ดีไหมฮะ ดูก่อนนะ สร้างไว้ตรงนี้อันนึง โหแล้วอีกอันนึงสร้างไว้ตรงไหนดีอะเอ้ยสร้างไว้ตรงนี้ได้ครับ นี่เลยเอ้ยโหย สร้างผิดอัน อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่เอา ลบทิ้งไปอันนี้ไม่เอาครับ เราจะต้องสร้างเป็น ห้องสมุด โอเค ประมาณนี้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราสร้างบ้านอีก2หลังละกัน ตอนนี้เริ่มมีเสียงเด็กๆเลยนะครับเล่นเล่นอะไรกันไม่รู้อยู่ในโรงเรียนนะครับ บ้าน2หลังนะครับอยู่ใกล้ๆห้องสมุดแล้วก็ โรงเรียนครับ ตรงนี้ก็อีก2หลังนะ นี่เป็นบ้าน4หลังแล้วครับ โอ้ตอนนี้ประชากรเกาะนี้เต็ม10คนแล้วนะ หลังจากที่มีโรงเรียนเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวรอเขาสร้างบ้านก่อนนะ เราก็จะมีประชากรเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็เขาก็จะมีลูกก็พาลูกไปเรียนนะครับ นี่หมู่บ้านนี้ก็คือ คนโง่ไม่สามารถเกิดได้ <laughs> คนโง่ไม่สามารถเกิดได้อย่างนั้นเหรอต้องเรียนหนังสือใช่ไหมครับถึงจะเกิดได้เนี่ย โอ้ my god โอ้โหเขาบอก สูตรอัพนะครับ เขาบอกว่ามันจะ มีสูตรการ research อันใหม่นะครับซึ่งมันเป็นการผสมระหว่างเขียวกับแดงนะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งกันไปส่งกันมานะครับ trading นะครับ ใช่ไหม green 20 and red 20เนี่ยครับเขาบอกให้ transport นะครับ research that one island นะครับ อ่าฮะ ไหนเข้าไปดูที่ manage สิ กดบวกมาครับเราต้องไปที่เกาะหนึ่งใช่ไหม ปิดนี้ไปก่อนครับเกาะหนึ่ง green 20 and red 20 green 20 แล้วก็ red 20โอเคน่าจะใช่ปะ เอาไม่ใช่เหรอ งั้นลองอันนี้ดูครับ green 20 and red 20 20 แล้วก็ red 20 ฮะ ใช่หรือยัง ก็ยังไม่ใช่อีกอยู่ดีเหรอ อ๋อหรือว่ามันต้องรอขนส่งก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเขาไปส่งขนส่งก่อนแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าให้ขนส่งนะครับ ไอของสี ของ research นะครับสี green กับสี red นั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอเขาไป เรือเราเป็นการขนส่ง auto นะครับมันจะ ดำเนินการเองโดยอัตโนมัตินะ โหแล้ว port เราอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยมันกำลังปั๊มของอยู่ครับ นี่เห็นปะ แล้วมันก็เดินทางเองครับอัตโนมัติเลยนะ โอเควิ่งเร็วๆหน่อยเพื่อน นี่ครับวิ่งเร็วจนเราตามไม่ทัน อ่ะเรียบร้อย โอเคฮะ ตอนนี้มันก็กำลัง แลกเปลี่ยนทรัพยากรกันนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เขาบอกว่าให้เราสร้าง เกี่ยวกับแก้วนะครับที่ผลิตแก้วนะ แล้วก็จะเป็น ที่ขุดทรายนะครับแล้วก็ ที่เผาแก้วนั่นเองนะ โอเคเข้ามาดูใน research หน่อยครับ ก็จะเป็น จุดนี้เนาะ อันนี้เป็นที่เผาแก้ว research มาเลยครับ สะพานเรา research ไหมยังไม่ต้องก็ได้นะครับ ไหนดูที่ว่าเราได้อะไรมาใหม่ฮะ ในนี้เป็น ที่ขุดทรายครับ ที่ขุดทรายเหรอ เอาไปวางไว้ตรงไหนดีอะแถวๆนี้ก็ได้มั้งนะ แถว ไกลๆหน่อยเลยก็ได้ครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราทำทางเดินไปก่อน บริเวณตรงนี้แล้วกัน เนี่ย ให้เขาไปหลบอยู่ในรูตรงนี้ครับ ไปขุดทรายในรูมาแล้วกันนาย ผมว่าน่าจะ ใช่นะ โอเคขุดทรายมาเลยจ้า เสร็จปุ๊บก็ต้องเป็น เดี๋ยวเราสร้างนี้เสร็จก่อนใช่ไหม แล้วก็เป็นที่เผาแก้วครับ ที่เผาแก้วอันนี้คือ ที่เผาแก้วก็ วางไว้หน้าโรงงานทรายแบบนี้ โอเค เผากระจก อันนี้ก็ทุบทิ้งไป ไม้นะครับ เอาไม้ออก โอเค เฮ้ยเกาะนี้ไม่มีหินว่ะ ใช่ป่ะ เรายังไม่ขึ้นไปทำเหมืองหินข้างบนเลยว่ะ หินจะหมดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้อง transfer หินมาบ้างนะครับ เกาะนี้ไม่มีหินแล้วนะ ผมว่าน่าจะ transfer หินหน่อยครับ ขอหินหน่อยนะ ผมขอหินสัก20ก้อน โอเค เอามาให้ผมหน่อยนะ แล้วนี้เป็นเกาะส่งออกหินนะครับ ใส่ไปสัก20ก้อนนะ โอเค ตามนั้น เราจะได้มีหินไว้ในการสร้างอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ผมว่าต้องมีสะพานว่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวผมว่าเอาอะไรไปเพาะปลูกตรงนี้สักอันหนึ่งก็ยังได้อยู่นะครับ นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ โรงเรียนเหรอ พื้นที่ดูน่ากลัวนะครับ โรงเรียน ผมว่าเอาป่าตรงนี้ออกนะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไป ขึ้นทางนี้ไม่ได้ว่ะทุกคน เพราะถ้าขึ้นทางนี้แล้วติด ไอหินตรงนี้นะ เราจะต้องขึ้นทางนี้นะครับ ทางขึ้นนะ โอเคงั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำ ถนนทางขึ้น มาฝั่งนี้ครับ โอเค ต่อไปเราต้องทำลิฟต์ ทำลิฟต์ขึ้นมาหนึ่ง ไว้ตรงบริเวณนี้ อ่ะ โอเค ขาดอะไรบ้างครับตอนนี้ มี Marketplace ด้วยว่ะ ตลาดว่ะทุกคน เฮ้ย มีตลาดว่ะทุกคน เอาตลาดวางนี่แล้วกันนะครับ อ่ะ เดินทางมาไกลหน่อยนะ ชาวหมู่บ้าน แล้วอันนี้อะไรเอ่ย Wood Generator ว่ะ จุดสร้างไม้อัตโนมัติครับ Wood Generator ว่ะ อ๋อ ก็คือ เอาไม้ไปทำพลังงานหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Wood Generator ให้พลังงานกับอะไรบ้างอย่างนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันใช้ทำอะไรอะ คิดไม่ออก โอเค ขาดอะไรบ้างตรงนี้ Wood Power Generator ว่ะ จริงๆด้วยครับ อันนี้มันต้องใช้ Power Generator เห็นไหม ผมต้องสร้างมันไว้ตรง นี่อะไรวะเนี่ย <laughs> ผมสร้างอะไรมาวะเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ park ว่ะ มันสวนว่ะ เอาผมเอา Wood Generator มาก่อนนะ ผมต้องสร้างไว้ตรงนี้ว่ะทุกคน อ่ะ Wood Generator โอเค เรียบร้อย อ่าฮะ ตอนนี้เราสามารถที่จะทำเสื้อผ้าได้แล้วนะครับ ทำได้บนเกาะนี้ได้เลยนะ เกี่ยวกับอุปกรณ์เสื้อผ้าต่างๆนานานะครับ โอเค ผมว่าจะทำ จุด ตัดไม้เพิ่มว่ะ เอาเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ ไกลไปไหม มันตัดไม้ไกล เพราะว่าไอ้จุดสีเขียวเนี่ย มันต้องเอาไว้เพาะปลูกนะครับ ต้องหาจุดตัดไม้ดีๆ โห อยากข้ามไปฝั่งนู้นผมอัพบริดจ์ดีไหมเนี่ย สะพาน อัพสะพานมาดีไหมครับเนี่ย แต่ tutorial มันยังไม่บอกนะครับ ว่าเราต้องอัพสะพานหรือเปล่านะ โอเค แล้วนี่มันก็สร้างพลังงานให้กับ เครื่องนี้นะครับ เอาล่ะ ต่อไปก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้า ทั้งนั้นเรา research เรื่องของเสื้อผ้าแทนเรื่องสะพานแล้วกัน ไหนมาดูซิ ว่าเรื่องของเสื้อผ้านั้น ที่เราจะต้องอัปเกรดก็คือสิ่งนี้สินะ โอ้โห ดูดิ มีแบบ น้ำพุอะไรด้วยนะครับเนี่ย การทำอาหารนะครับ โอเค เอาเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะ อุ้ย ยัง research ไม่ได้เหรอ อันนี้เราต้องรออะไรครับ ตอนนี้เรายัง research ไม่ได้นะ ต้องมีความ อ๋อ ยัง research ไม่ได้ครับตอนนี้นะ อ๋อ นี่เราต้องอัพอันนี้มาก่อนครับ House Level 2 นะ นี่ครับ อัพ House Level 2 มาก่อน แล้วก็ อัพเป็น นี่ครับ research เสื้อผ้ามา แบบนี้นี่เองอ่ะ โอเค ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ อัปเกรดบ้านเป็น level 2 ได้แล้วนะครับ นี่ไง จริงด้วยเลย ใช้หิน 4 นะ แล้วก็ ทู 4 อัปเกรดบ้านไปเลยจ้า อัพบ้านเป็นเลเวล2ให้หมดเลย สำหรับโซน ฝั่งนี้นะครับ เย้ บ้านเป็นเลเวล2เรียบร้อย เป็นตึกแล้วนะครับ ตอนนี้จะมีคนอยู่ได้ทั้งหมด 26 คนเลยทีเดียว ตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างเป็น cotton field นะครับ cotton field เขาให้สร้าง 4 อันเลยเหรอ Oh my god 4 อันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหา จุด ที่จะวาง เฮ้ย มันวางบน เนี่ยมันวางได้แต่ในสีเขียวใช่ไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นผมต้องยอมเสียสีเขียวจุดหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงนี้มันเป็นตลาด ต้องเสียสีเขียว2จุดเลยเหรอเนี่ย ให้ดูดิมันมีทางไหนมาได้อีกบ้าง ผมเอาต้นไม้ตรงนี้ออกดีกว่าครับ โอ้โห ต้นไม้ก็ยิ่งไม่พออยู่ ลำบากเลยเนี่ย เอาบ่อน้ำไปวางข้างในดีกว่า ยอมเดินทางอ้อมมาดีกว่าครับ เดี๋ยวผมสร้างบ่อน้ำเพิ่มนะ ผมเอาบ่อน้ำมาวางบริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงใกล้บ้านเลยเนี่ย สร้างบ่อน้ำมาผมจะได้ลบบ่อน้ำอันนี้ทิ้งนะครับ บ่อน้ำอันนี้ลบทิ้งไปเลย yes โอเค อันนี้เก็บของพออยู่ใช่ไหม อาหารกินไม่พอว่ะ อาหารมีกินไม่พอนะครับตอนนี้นะ เดี๋ยวผมสร้างทางมาก่อนแล้วกัน สร้างทางมาก่อนครับ ผมอ้อมมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะ ใช้สีเขียวให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะ แบบนี้ละกัน แบบนี้น่าจะมีประโยชน์ที่สุดแล้วละมั้ง สร้าง cotton field 4 อันนะครับ 4 อันเลยนะ โอเค ก็จะเป็น 1 2 3 4 อยู่หลังตลาดนี่เองนะครับ ไปปลูก cotton กัน ปลูก cotton กันซะ โอเค หลังจากปลูก cotton เสร็จเราต้องสร้าง weaver โรงงานทอผ้าครับ งานทอผ้าก็ไว้ตรง นี้ละกันนะครับ อีกอันนึงก็คือ เย็บปักถักร้อย ไว้ตรงนี้ละกัน เรียบร้อย โอ้โห ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วนี้อะไรอ่ะ โอ้โห หมดแล้วนะครับ แร่แดงนะ แร่แดงหมดเกลี้ยงเลยครับ ตอนนี้ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โรงงานทอผ้านะครับ แต่ที่เหลือก็คือตรงนี้นะ โรงงานเย็บปักถักร้อยของเรานะครับ โอ้ ตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างหมู่บ้านได้อีกนะเนี่ย นี่ครับ ทำถนนไปตรงนี้นะ สร้างหมู่บ้านยาวๆมาอีกตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้คนเยอะขึ้นนะ ประชากรเยอะขึ้นนะ แต่ผมว่าที่สำคัญ มันคือหินนะครับ หินเราไม่ค่อยมีนะครับ เห็นว่าเรามี 20 20 เพราะว่า เราไปเอาของชาวบ้านมานะครับ ของอีกเกาะหนึ่งนะ ทำเหมืองหินที่นี่ดีไหมอ่ะ ได้อยู่นะครับ ผมว่า ถ้างั้น ทำทางเดินขึ้นไป โอเค ตรงนี้เป็นหินทั้งหมดเลยนะ โห แต่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ไปไม่ได้ โอเค เอาเหมืองหินก่อนก็ได้ เหมืองหิน เอาละ เหมืองหิน 2 จุดตรงนี้ เรียบร้อย อันนี้เราเก็บ หินหรือเปล่า อันนี้เราไม่ได้เก็บหินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาสร้าง อีกอันหนึ่งนั่นก็คือ สต็อกนะครับ ไว้ ข้างล่างอีกสัก2สต็อก 2โรงงาน 3สต็อกเลยก็ได้นะ เอานี้ออก เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บพวกฝ้ายพวกเสื้อด้วยนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราต้องสร้างสต็อกมาเพิ่ม นี่เลย สร้างกันมาให้เสร็จ อันนึงเก็บหิน ซึ่งเราจะได้หินจำนวนเยอะมากจากตรงนี้นะครับ ผมว่าต้องอัพสะพานจนได้อะมันต้องข้ามมาฝั่งนี้นะ เพื่อที่จะไปเก็บเหล็กใช่ไหมครับ เพราะว่าเหล็กเกาะแรกยังไงก็มีวันหมดนะครับ ทรัพยากรนะ นี่ดิ ไปที่เกาะแรกดูสิ ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับเนี่ย เหล็กเต็มเลยนะ โห แน่นแล้ว <laughs> แน่นแล้วครับ เหล็กแน่นแล้วนะ อ่ะ เสร็จแล้วอันนี้เก็บเป็นหินนะครับ หินนะ อันนี้เก็บเป็น กระจกไหม โอ้ยมีจิวเวลรี่ด้วยว่ะทุกคน ไอโรงงานกระจกแน่เลยครับ ที่เป็นจิวเวลรี่อ่ะ เราต้องเก็บฝ้ายใช่ป่ะ นี่ครับฝ้ายแล้วอันนี้อะไรอ่ะ sand เหรอ sand เอาไว้เก็บอันกลางแล้วกันครับ เก็บฝ้ายแล้วก็ผ้าต่างๆนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ น้ำมันเหรอครับ จิวเวลรี่เสื้อผ้าต่างๆแล้วนะครับ อันนี้เป็นโกดังแฟชั่นนะ ส่วนอันนี้ ที่ยังไม่มีเก็บก็คือ iron ore นะ ซึ่ง เก็บไว้ก็ได้นะครับ เก็บตรงนี้ละกัน แล้วก็น้ำมันครับ โอเค ครบถ้วน เอาละครับผมสำหรับ part นี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็พัฒนากันไปเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่เลยแหละนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างไอ้ การเผานะครับ เกี่ยวกับการเผานะ เผาหิน เอ้ย เผาเหล็กใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะมาสร้างตรงบริเวณแถวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะลองอัพสะพานมานะครับ ลองดูว่า เราจะข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อเก็บเหล็กได้หรือเปล่านะ โอเค สำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง LimpCK ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ